สวัสดีค่ะ รู้ไหมคะว่าโรค NCDs คืออะไร NCDs คือโรคกลุ่มที่ไม่ติดต่อ เป็นโรค ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค ไม่ติดต่อแม้มีการสัมผัสคลุกคลีโรคกลุ่ม NCDs เป็นโรคที่เกี่ยวกับนิสัยหรือพฤติกรรม การดำเนินชีวิต ซึ่งโรคกลุ่มนี้จะค่อยๆสะสมอาการ ค่อยเกิด ค่อยทวีความรุนแรง และเมื่อมีอาการของโรคแล้ว จะเกิดการเรื้อรังของโรคตามมาด้วย ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องและทันเวลา จะส่งผลกระทบอย่างมาก ต่อการดำเนินชีวิตของผู้ป่วยและคนรอบข้าง และพบว่าผู้ป่วยจำนวนมากเสียชีวิตด้วยโรคกลุ่มนี้
โรคกลุ่ม NCDs มีโรคอะไรบ้าง มีโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคไตเรื้อรัง โรคไขมันในเลือดสูง โรคมะเร็ง โรคทางพันธุกรรม โรคตับแข็ง และโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์
โรค NCDs ที่มีอัตราผู้เสียชีวิตสูงสุดคือ โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ โรคถุงลมโป่งพอง โรคมะเร็ง โรคความดันโลหิตสูง และโรคอ้วนลงพุง เกิดจาก 6 ปัจจัย เสี่ยงคือเหล้า บุหรี่ อาหาร หวานมันเค็มจัด การออกกำลังกายไม่เพียงพอ ความเครียดและกรรมพันธุ์
การป้องกันตัวเองจากโรคกลุ่ม NCDs ออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีต่อครั้ง 5 ครั้งต่อสัปดาห์ งดดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงอาหารรสหวานมันและเค็มจัด หลีกเลี่ยงอาหารปิ้งย่าง ไม่รับประทานอาหารหรือเนื้อสัตว์แบบสุกๆดิบๆ รับประทานผักและผลไม้มากๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่นอนดึกเกินไป ไม่เครียด ไม่ซื้อยากินเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร
ขอบคุณค่ะ